คะจากการที่ในภาคเหนือเนี่ยมีฝุ่นละออง PM 2.5 มาก นอกจากจะเกิดจากไฟป่าแล้วก็เกิดจากควันของรถยนต์นะคะ
ไฟป่าค่ะ
ก็มีส่วนค่ะ ซึ่งจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ทางขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้ออกมาคุมเข้มรถยนต์ควันดำเกินค่ากฎหมายกำหนด หากตรวจพบก็ให้หยุดนำรถออกมาวิ่งบนถนนนะคะ และให้ไปปรับปรุงให้อยู่ในสภาพปกติค่ะ นางวราพร วรพงศธร ขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ เปิดเผยว่าสำนักงานขนส่งเชียงใหม่ ได้เข้มงวดในการตรวจสภาพรถยนต์โดยสาร รถบรรทุก โดยบูรณาการร่วมกับเทศบาลนครเชียงใหม่ ตำรวจภูธรเชียงใหม่ในการตั้งด่านตรวจวัดควันดำรถยนต์บนท้องถนน โดยมีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด หากพบรถยนต์มีค่าควันดำเกินกำหนด จะเปรียบเทียบปรับและสั่งห้ามใช้รถทันทีจนกว่าจะแก้ไขและผ่านการตรวจสอบใหม่ จึงจะสามารถนำรถกลับมาใช้งานได้ โดยในปี 2563 ถึงปัจจุบันนะคะ ก็ได้มีการตรวจรถยนต์รวม 11,649 คัน พบรถที่มีค่าควันดำเกินกำหนด 406 คัน
โอ้โหค่ะและยิ่งสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะทางด้านของตำรวจภูธรเชียงใหม่ได้ร่วมกับเทศบาลนครเชียงใหม่ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะมีการออกตรวจสอบรถบริเวณหน้าสำนักงานพิสูจน์หลักฐานทั้งหมด 60 คันด้วยกันนะคะพบรถยนต์ที่มีค่าควันดำเกินมาตรฐาน 6 คันค่ะก็ได้มีการสั่งห้ามใช้รถจนกว่าจะแก้ไขแล้วก็ผ่านการตรวจสอบใหม่ส่วนรถยนต์ที่ค่าควันดำไม่เกินกำหนดแต่ว่าอยู่ในระดับสูงนะคะขนส่งเชียงใหม่ก็ได้ออกหนังสือแนะนำให้หมั่นตรวจสอบดูแลสภาพรถไม่ให้เกิดควันดำทางนี้ก็เพื่อเป็นการร่วมกันแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ที่เกินค่ามาตรฐานแล้วก็ส่งผลกระทบต่อสุขภาพพี่น้องประชาชนค่ะ